สวัสดีค่ะ เค เค Kanchana เจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะอู้ว้าวนะคะ วันนี้ชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะคะเพื่อนๆณห้าง Porto Der Phuket นะคะ ตอนนี้ก็มีพายุฝนตกหนักค่ะ ตอนนี้ฝนเพิ่งจะเริ่มตกนะคะ เมื่อ สองนาทีที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ก็ณตำบลเชิงทะเลนะคะอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะ จะมี ฝนนะคะตกหนักนะคะ ถึงหนักมากนะคะ ก็เคเคทำงานอยู่ภายในห้าง Porto Der Phuket นะครับ ขายผ้าเทียมนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวมานะคะ เนื่องจากว่าหน้าฝนตกหนักนะคะฝนก็กำลังจะสาดนะคะ เข้ามาในร้าน เคเคนะคะตอนนี้ก็มีลมกรรโชกแรงนะคะ พายุจะจะมานะคะ วันพายุมาเมื่อวานนะคะ เมื่อวานวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้จะหมดนะคะ วันนี้ก็เป็นช่วงไฮไลท์ของพายุนะคะ ว่างั้น เพื่อนๆสังเกตได้นะคะว่า ฝนตกนะคะ แรงขนาดไหนนะคะสำหรับเราซึ่งอยู่ภาย ภายใต้อาคารนะคะ ปลอดภัยนะ เราก็จะมองว่า ฝนตกนะเป็นสิ่งที่ดีชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำแต่สำหรับนะคะพ่อค้าแม่ขายนะคะ ของตามตลาดนัดเนี่ยเขาก็จะนะคะไม่สามารถที่จะออกไปขายของได้ นะคะ ตอนนี้ แม้แต่ทะเลนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะออกไปได้นะคะ เพื่อนๆก็ ตอนนี้กำลังรับชมนะคะบรรยากาศ ดอกเขาเรียกว่าอะไรนะ ใบเตยหอมนะคะ สวยสดงดงามบานสะพรั่งนะคะ แล้วก็มี ยอดอ่อนๆแตกออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จากนั้น background ก็จะมีนะคะฝนตกนะคะเพื่อนๆสังเกตที่หลังคานะคะอันนี้มีลมนะคะหอบปลิว วันนี้เคเคน่าจะนะคะ ต้องรอให้พายุหมดนะคะโอ้ฝนนะคะโอ้ย น่าฝนสาดมากๆเลยค่ะเพื่อนๆแต่ว่าเคเคยืนถ่ายนะคะ ยืนถ่ายวิดีโอภายในร้านของภายในร้านที่เคเคทำงานอยู่นะคะ ก็ เราจะต้องอัปเดตนะคะ วันนี้มาอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับบรรยากาศ ลักษณะภูมิอากาศนะคะ ในจังหวัดภูเก็ตนะคะณตอนนี้เวลาก็ประมาณเที่ยงนะคะเพื่อนประมาณเที่ยงนะคะ วันนี้ก็ชุ่มฉ่ำไปด้วย ฝนนะคะ ทุกสถานที่ทุกแห่ง ทั่วทั้งเกาะภูเก็ตนะคะ ไม่สามารถที่จะออกทะเลได้นะคะ ตอนนี้ก็เรือเล็กนะคะงดออกจากฝั่งเรียบร้อยเนื่องจากว่ามีพายุนะคะ พายุมาเมื่อวานนะคะ เมื่อคืนจะมีลมแรงกรรโชกนะคะอย่างหนัก เคเคก็นะคะสงสารคนที่ไม่มีบ้านอยู่นะคะ homeless นะคะเพื่อนๆ ฝนตกหนักนะคะ มีลมกรรโชก คุณจะต้องไปแอบซ่อนนะคะ ในบ้านนะคะ ไม่ใช่ว่าจะอยู่ใต้ต้นไม้ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าการที่เราอยู่ใต้ต้นไม้เวลามีลม เวลามีลมแรงนะคะเพื่อนๆลมจะกรรโชกนะคะนำกิ่งไม้ต้นไม้นะคะหักโค่นล้มลงมาได้ จะเป็นอันตรายต่อ เอ่อท่าน นะคะ ต่อเราได้นะคะเพื่อนๆอืมนะคะ ตอนนี้ก็ ไม่มีคนมาเดินห้างเลยค่ะเพื่อนๆไม่มีใคร มาเที่ยวห้างตอนนี้นะคะ เพราะว่าไม่คุ้มเนื่องจากว่าฝนกำลังตกหนักนะแต่ว่าเคเคก็สามารถที่จะนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะมาฝาก เคเคก็ทำงานประจำนะคะ ไม่สามารถที่จะออกไปถ่ายคลิปตามอำเภอใจได้นะคะ เนื่องจากว่าเราทำงานประจำอยู่ แต่การเป็นยูทูบเบอร์ของ เค เค ก็อาศัยช่วงจังหวะเวลาที่เราว่างจาก นะคะ ลูกค้านะเราไม่มีลูกค้าเราก็สามารถ ถ่ายโน่นนี่นั่นนะคะ ก็ถ่ายณบริเวณนะคะ หน้าร้าน หน้าที่ทำงานของเรานะ เพราะว่าการทำงานของ เค เค อ่า จะไม่ จะไม่ได้นะคะโฟกัส ตลอดเวลานะคะ คือลูกค้ามาบ้างไม่มาบ้างนะคะ เรา ก็ไม่มีปัญหานะคะ นี่คือ บรรยากาศนะคะ ร้านที่เขา สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ รอลูกค้าให้มาเช่านะคะ แต่ ไม่มีใครมาเช่านะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็รับชมนะคะ ฝนตกยามเที่ยงไปก่อนนะคะ วันนี้เราจะไม่ไม่สามารถที่จะเห็นพระอาทิตย์ได้ วันนี้จะไม่มีดวงอาทิตย์นะคะ ก็ ท้องฟ้าตอนนี้ก็ปกคลุมไปด้วย ฝนฟ้านะคะ ฝนฟ้าคะนอง เอ่อไม่เป็นแห่งๆนะคะ ฝนฟ้าคะนองทั่วทั่วทั้งเกาะนะคะภูเก็ตนะคะ ตอนนี้ วันนี้เป็นวันอาจจะเป็นวันที่ โชคดีของใครบางคนนะคะ เป็นวันที่ สนุกสนานร่าเริงนะคะ เพราะว่า ฝนตกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ นะ อันนี้เป็นการอัปเดตนะคะ เป็นการอัปเดต ตอนนี้ก็จะมี โอ้ฝนตกต้นไม้เยอะ อ่าต้นไม้โค่นล้มลงมานะ ก็ขยัน คนสวน เขาก็ขยันเดินทางไป เพื่อนๆ เค เค ก็ถ่ายคลิปนะคะ ใหม่วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่มีพายุมาแล้วก็อัพ อัพคลิปอัปเดตนะคะ สภาพ บรรยากาศ ยามฝนตกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ สภาพดินฟ้าอากาศเป็นอย่างไร เมื่อวานก็ถ่ายคลิป ตอนฝนตกเหมือนกันนะคะ เราไม่ได้ถ่ายซ้ำแต่เป็นการถ่ายคนละวัน มันจะไม่มีปัญหานะคะเพื่อนๆ แล้วคลิปของเราก็จะต้องยาวแปดนาทีมันจะดีมากๆนะคะ เราก็ทำงานของเราไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆจะเข้ามาตอนไหนเราไม่ว่านะคะ แต่ขอให้เข้ามา เราไม่มีการเชิญชวนแต่ว่า คือเคเคไม่ค่อยได้ไปเฝ้าใครนะคะ เคเคก็เลยไม่ค่อยจะมีปัญหา เพราะว่าเคเคทำงานเคไม่สามารถที่จะไปเฝ้าเพื่อนได้ตลอดเวลา เวลาเราว่างเราก็จะไปหลังบ้านนะคะ จะไปย้อนให้เพื่อนจะไปชมให้เพื่อน โดยโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องมาบอกเราหรืออะไรนะคะ เราก็จะไปเองนะคะ นี่คือ วิธีการทำงานนะเกี่ยวกับ YouTube เพราะว่าถ้าเราไป คือถ้าเราไปเฝ้า เราก็ต้องมีภารกิจนะคะ อย่างอื่นที่ต้องทำ ไปบ้างนะคะ อยู่แค่ห้านาทีแล้วก็ออกแล้วก็ไปนะ วันนี้นะคะ โอ้โห ขนาด เคเคคุยนะคะ ตั้งนานแล้วนะคะ ฝนก็ยังคงตกนะคะ ลงมาอย่างต่อเนื่องแต่ ความเข้มข้นตอนนี้ลมก็ได้ผ่านพ้นไป นะคะ จังหวัดภูเก็ตนะคะ เพื่อนๆ ใครที่ต้องการเดินทางมาเที่ยว ช่วงนี้เป็นช่วงที่พายุลมฝนตกนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ต้องมาถ้าไม่จำเป็นนะคะ ให้มาเดือนกันยายนนะคะ high season พอดี แต่ว่าช่วง low season นะคะ โรงแรมที่พักร้านอาหารก็จะถูกนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศสวยงามเรามาดูต้น ใบเตยหอมนะคะ อย่างใกล้ชิด มุมนี้บ้างนะคะ ก็ ไม่สามารถที่จะออกนะคะ ไปนอกชายคาได้ นะคะ สวยงามมากเลย ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสถานที่ขายอาหารนะคะ เป็นเขาเรียกภาษาอังกฤษนะคะว่า food hall นะคะ food hall ก็สถานที่ขายอาหาร ก็จะขายเป็น international food นะคะ มีทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่ง แล้วก็ขาย grocery นะคะ ก็ พวกอาหารพวกของแห้งนะคะ ของแห้ง อาหารกระป๋องของฝรั่งนะคะเพื่อนๆตอนนี้บรรยากาศท้องฟ้าเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆอ๋อสีขาวนะคะมาก สีขาวๆที่ท่านเห็นนี้ก็คือ ฝนนะคะเพื่อนๆฝน เพื่อนๆคะคลิปนี้เคเคต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ